ดวงคุณเหมาะกับฉายเดี่ยวหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มดีคะ ฉายเดี่ยวแน่นอนนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็มีประสบการณ์ที่สูงมากๆเลย ฉะนั้นเวลาการทำงานนะคะ ก็มักจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าคน แต่ทีนี้แนะนำว่าให้ทำกิจการส่วนตัวดีกว่านะคะ เพราะว่าการคิดการตัดสินใจของคุณเนี่ยจะเด็ดขาดแล้วก็เชี่ยวชาญ มีความชำนาญในด้านนั้นๆ สามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะครูไพ่จะแนะนำอะไรเพิ่มเอ่ย เรื่องของผลประโยชน์กับคู่ค้าคู่แข่งอะนะคะ ยังไงเสียเราอะมีความ product ของเราอะค่ะ ได้เปรียบกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีคนอยากมาลอกเลียนแบบหรือ copy อย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ต้องกลัวเพราะว่า ความรู้ของคุณ ความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ของคุณน่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณไม่สามารถมีใครมา copy หรือเอาไปจากคุณได้นะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญสุนทานและหาความรู้ เพิ่มเติมในกิจการงานของคุณด้วยนะคะ เคล็ดลับสำคัญเลยก็คือการบูชาต่อพระพรหมค่ะ จะทำให้กิจการงานของคุณเจริญรุ่งเรืองงอกเงยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ